แชร์ประสบการณ์ขอวีซ่าเยี่ยมเยียนระยะยาวฝรั่งเศสไม่แต่งงานไม่จดปัก แม่แฟนเป็นคนเชิญคนเดียวอ่าเดี๋ยวอธิบายนิดนึงว่าวีซ่าเยี่ยมเยียนระยะยาวหนึ่งปีเนี่ย ของฝรั่งเศสนะเฉพาะฝรั่งเศสประเทศเดียวที่อื่นเขาเท่าที่รู้คือไม่มีแบบนี้เออเราเรียกว่าเป็นวีซ่าระยะยาวไม่ใช่วีซ่าระยะสั้นอันนี้ไม่ใช่วีซ่าเชงเก้นถ้าเรียกว่าวีซ่าระยะยาวคือก็อยู่ได้ตามระยะเวลาเลยเขาให้มาหนึ่งปีเราก็อยู่ได้หนึ่งปี โดยที่ไม่ได้จำกัดเหมือนเชงเก้นเลยเชงเก้นเนี่ยจะจำกัดแค่เก้าสิบวันก็ต้องออกต้องออกจากประเทศฝรั่งเศสแล้วก็ค่อยไปขอวีซ่ากลับเข้ามาใหม่หรือว่าถ้าเป็นอายุหนึ่งปีก็ยังไงเก้าสิบวันก็ต้องออก แล้วก็ค่อยกลับเข้ามาใหม่เอ่อได้เก้าสิบวันในหนึ่งร้อยแปดสิบวันแต่ว่าวีซ่าระยะยาวคืออยู่ได้รวดเดียวหนึ่งปีไม่จำกัดว่าต้องอยู่เก้าสิบวันเลยรวดเดียวหนึ่งปีมันก็เลยเรียกว่าเป็นประเภทระยะยาวไงถ้าระยะสั้นคือยังไงก็ต้องจำกัดเก้าสิบนะครับอ่าแล้วก็ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่เอ่อเอกสารโดยรวมแล้วจะไป หนักที่ผู้เชิญซะมากกว่าส่วนของเราก็เตรียมคล้ายๆของเดิมเลย ครับก็ในเคสนี้ก็คือไม่ใช่การแต่งงานแล้วก็ไม่ใช่การจดทะเบียนปักนะ ถ้าเราจดปักไปแล้ว เราก็ขอวีซ่าระยะยาวอีกแบบหนึ่งที่จะอยู่ได้ตลอดกาล ก็คือไม่มีข้อจำกัดด้านเวลาเลยแต่ว่าอันนี้คือเป็นการขอวีซ่าปกติที่จะอยู่ระยะเวลาแค่หนึ่งปี โดยที่ไม่ได้ไปจดทะเบียนสมรสหรือแต่งงานใดๆเพราะว่าอันนั้นจะมีขั้นตอนมากมายนะครับอันนี้ของ่ายของ่าย แต่เอกสารผู้เชิญเยอะเท่านั้นเองแล้วก็เข้าใจว่าเคสนี้คือคือแฟนเขาคงอาจจะยังไม่ได้มีหลักฐานทรัพย์สินมากพอไงก็เลยส่วนใหญ่เขาก็จะให้แม่แฟนหรือผู้ปกครองพ่อแม่ของแฟนเป็นคนรับรองให้ก็ได้เหมือนกันเขาเรียกว่าเป็นผู้เชิญร่วมอะไรอย่างเงี้ยนะผู้เชิญไม่จำเป็นต้องมีคนเดียวนะมีหลายคนก็ได้เพียงแต่ว่าเรื่องความสัมพันธ์กับตัวแฟนเนี่ยต้องของเราต้องแน่นนะต้องเคยเจอกันต้องมีหมายหมายถึงอันนี้คือแนะนำเคยเจอหน้ากันมีรูปแชทรูปวิดีโอคอลเยอะแยะเป็นการพิสูจน์ว่าเรากับแฟนรู้จักกันจริงแล้วก็ส่วนของคนเชิญที่ออกค่าใช้จ่ายเนี่ยก็แน่นอนว่าเป็นคนรอบข้างพ่อแม่คือญาติสนิทของแฟนก็ได้ญาติสนิทคือพ่อแม่พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าญาติห่างๆไม่ได้โอเคครับมาเริ่มต้นเลยก็คือเอกสารของคนนี้ที่เขาแชร์มา หนึ่งคือพาสปอร์ตแล้วก็หน้าวีซ่าที่เคยได้มาทุกครั้งไม่ได้บอกว่าเคยไปฝรั่งเศสมาก่อนหรือเปล่า สองคือแบบฟอร์มวีซ่าระยะยาวอันนี้แค่กรอกใน France Visa เฉยๆนะเหมือนเชงเก้นนั่นแหละแต่แค่ว่าเลือกระยะเวลาเป็น long term เท่านั้นเองคือกรอกที่เดียวกับเชงเก้นเลย แล้วก็พร้อม France Visa receipt ก็คือหมายถึงพอกรอกเสร็จมันจะได้ตัว receipt ที่มีบาร์โค้ดมาเท่านั้นเองยังไม่ได้จ่ายตังอะไร เพราะการจ่ายไปจ่ายที่ศูนย์รับยื่นวีซ่าแล้วก็รูปถ่ายสองใบถ่ายเตรียมไปเลยถูกกว่าไปถ่ายที่ ที แอล เอส ครับถ้าเกิดว่าเรามั่นใจว่าถ่ายได้ตามเกณฑ์ของเขาอยู่แล้วก็ถ่ายจากข้างนอกก็ได้ แล้วก็ข้อที่สี่จดหมายแนะนำตัวเองสั้นๆว่าทำงานอะไรอยู่ ระบุความสัมพันธ์ว่าเป็นอะไรกับผู้เชิญ ก็คือผู้เชิญคนเชิญหลักก็จะเป็นเป็นแม่แฟนหมายถึงในเคสนี้นะคนเชิญหลักจะเป็นแม่แฟนแล้วก็เอ่อคนเชิญรองก็จะเป็นแฟน ใครเป็นคนรับรองค่าใช้จ่ายตลอดการพำนักและรับรองว่าจะไม่ทำงานในขณะที่อยู่ในฝรั่งเศส ไอ้ส่วนที่ว่ารับรองว่าจะไม่ทำงานเนี่ยที่ ที แอล เอส Contact เขามีใบให้เราเซ็นอยู่ในนั้นอยู่แล้ว ในส่วนงานพอดีเปิดร้านรับซื้อขายไม้ยางพารากับพี่ชายแต่ไม่ได้จดทะเบียนร้านค้าเลยถ่ายรูปแนบไปอ่าไม่มีทะเบียนการค้าก็ได้ คือวีซ่าเยี่ยมเยียนเนี่ยหลักฐานของเราไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่แต่วงเล็บอันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศนะบางประเทศอาจมีกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดแต่ของฝรั่งเศสเขาไม่ได้เข้มงวดมากนัก เอ่อรูปถ่ายกับแฟนครอบครัวเพื่อนเพื่อช่วยยืนยันความสัมพันธ์ สามถึงสี่ รูปปริ้นใส่กระดาษ เอ สี่ อ๋อเตรียมไม่เยอะเท่าไหร่นะนี่ หรือว่าหน้าละ สามถึงสี่ รูปอันนี้ยังไม่ค่อยละเอียดคือเตรียมแค่ สามถึงสี่ รูปหรือว่าทำหน้าละ สามถึงสี่ รูป แล้วก็ประกันการเดินทางซื้อแค่สามเดือน ใน list เอกสารบอกหนึ่งปีครอบคลุมระยะเวลาที่เราจะไปแต่หาซื้อไม่ได้ ซื้อได้สูงสุดหกเดือนใช่ครับประกันซื้อได้มากสุดแค่หกเดือนนะไปหนึ่งปีก็ไม่มีประกันรายปีจะซื้อก็ได้แต่ว่าประกันรายปีเนี่ยต้องดูเงื่อนไขแต่ละเจ้าว่าเขาไม่ได้ครอบคลุมหนึ่งปีเขาอาจจะครอบคลุมแค่สามหรือสี่เดือนฉะนั้นก็ซื้อประกันสามเดือนก่อนก็ได้ไม่ต้องซื้อประกันหนึ่งปีในการจะขอวีซ่าชนิดนี้ นี่ไงก็ไปถามที่ ที แอล เอส แล้วเขาบอกว่าใช้สามเดือนได้ แล้วก็ statement ธนาคารย้อนหลังหกเดือนใน list บอกสามเดือนแต่เขาเตรียมเผื่อเอง อันนี้คือของเขาซึ่งก็ไม่ได้เยอะอะไรเลย เอ่อแต่แต่แนะนำไม่ใช่ว่าคนนี้เตรียมไม่เยอะแล้วเขาอาจจะมีประวัติการเดินทางมาก่อนเขาอาจจะเคยไปมาก่อนก็ได้เขาไม่ได้บอกในนี้ใช่ไหมแต่ว่าตัวเราเองอ่ะควรจะเตรียมให้เยอะเท่าที่เราจะทำได้จะดีกว่าจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจภายหลังแล้วก็เอกสารฝั่งแม่แฟนกับแฟนก็จะมีจดหมายเชิญในจดหมายจะระบุความสัมพันธ์และรับรองค่าใช้จ่ายตลอดการพำนัก ก็จดหมายเชิญส่วนตัวแล้วคือไม่ได้บอกของใครบ้างแต่ส่วนตัวแล้วถ้าเป็นออฟออฟก็ให้เตรียมทั้งคู่ ทั้งแฟนทั้งแม่แฟนอ่าเขียนสั้นๆก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าเนี่ยคือจุดต่างระหว่างเชงเก้นกับระยะยาวนี่นะ ก็คือเชงเก้นเนี่ยเขาจะให้ทำอีกใบหนึ่งเรียกว่าเอกสารรับรองการให้ที่พักแต่ว่าอันนี้ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องแต่ว่าจะใช้เอกสารทรัพย์สินของเขา นี่คือความต่างกันระหว่างเชงเก้นกับอันนี้ อันนี้คือไม่ต้องใช้ใบรับรองการให้ที่พักของเชงเก้นที่ต้องไปขอที่แมรี่แต่ใช้เอกสารทรัพย์สินของเขาเลยก็คือเนี่ยเอกสารรับรองที่อยู่นี่ชื่อภาษาฝรั่งเศสแต่แม่หาไม่เจอเลยใช้ใบเสียภาษีที่อยู่อาศัยและใบเสียภาษีที่ดินคือแม่เขาแม่แฟนเขาใช้ใบเสียภาษีแทน ทุกอันที่มีแหละ ใบเสียภาษีเกี่ยวกับที่อยู่นะต้องเป็นเอกสารเกี่ยวกับที่อยู่ใบเสียภาษีที่ดินหรือใบเสียภาษีที่อยู่อาศัยซึ่งเจ้าหน้าที่ ที แอล เอส บอกว่าใช้ไม่ได้ แต่เราขอยื่นไปก่อนสถานทูตดูแล้วยังไงค่อยว่ากันสุดท้ายสถานทูตก็ไม่ได้ติดต่ออะไรมาก็คือใช้ได้ อ่าเอาเป็นว่าเขามีทรัพย์สินอะไรที่เกี่ยวกับที่อยู่อ่ะยื่นอันนั้นแหละทรัพย์สินที่เกี่ยวกับที่อยู่ก็จะมีทะเบียนบ้านโฉนดที่ดินเอกสารการการเช่าหรือว่า พวกเนี้ยการเสียภาษีที่อยู่อาศัยพวกเนี้ย คืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนะ แล้วก็สำเนาพาสปอร์ตของแม่และของแฟน statement ย้อนหลังสามเดือนของแม่อันเนี้ยคือสำคัญเลยการเงินที่คือเราไม่มีใบการันตีที่ไปทำที่ mairie เหมือนของเชงเก้นไงฉะนั้นเอกสารการเงินเนี่ยออฟคิดว่าสำคัญมากแล้วก็เอกสารเกี่ยวกับที่อยู่ที่เราบอกเนี่ยนะ ยื่นไปห้าวันทำการ เอ่อได้รับเล่มคืนภายในเนี่ยยื่นไปวันที่สิบเอ็ดได้รับเล่มคืนวันที่สิบแปดเจ้าหน้าที่ ที แอล เอส บอกว่ามีโอกาสสูงที่จะโดนปฏิเสธคือแนะนำนะเจ้าหน้าที่อย่าไปเชื่อเขาหรอกเพราะว่าเขาเนี่ย คือไม่ได้เป็นคนตัดสินไงเขาจะมา พูดให้เราใจเสียเล่นทำไม เขามีหน้าที่รับก็รับสิ แต่ว่ามาพูดบอกว่ามีโอกาสจะโดนปฏิเสธวีซ่าเนี่ยทำให้ไปนอนทุกข์ระทมหลายคืนนะ เพราะช่วงนี้เขาเน้นให้วีซ่าประเภทครอบครัวแต่สุดท้ายเราก็ได้วีซ่าหนึ่งปีมาครอบครองพร้อมแนบเอกสารที่เราต้องกรอกเพื่อโชว์สายการบินและคำแนะนำที่ต้องรายงานตัวภายในสามเดือนแรก คือสงสัยให้รายงานตัวเพื่อไปต่อเอ่อต่อประกันนั่นแหละหมายถึงเพราะประกันเราซื้อไปแค่สามเดือนเองนี่ จบแล้วค่ะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่จะขอวีซ่าระยะยาวไปฝรั่งเศสในเคสที่แฟนไม่ได้เป็นคนเชิญครับให้พ่อหรือแม่ของแฟนเป็นคนเชิญร่วมด้วยก็ได้กรณีที่เป็นพ่อแม่แฟนเป็นคนออกค่าใช้จ่ายก็เอกสารทุกอย่างทั้งทรัพย์สินทั้งการเงินการงานก็เป็นของพ่อแม่แฟนไป ส่วนของแฟนก็เอาแค่พาสปอร์ตกับ จดหมายเชิญก็พอนะครับสุดท้ายขอบคุณวิดีโอจาก GoNoGuide ที่แชร์ประสบการณ์เยี่ยมเยียนระยะยาวหนึ่งปีซึ่งช่วยเราได้มากๆค่ะ เรามีหลายอันมากเลยนะเยี่ยมเยียนฝรั่งเศสระยะยาวหนึ่งปีเนี่ยเอาว่ามันก็ดีนะ แต่วงเล็บว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ได้จะไปนานน่ะก็คงไม่ได้มีประโยชน์สักเท่าไหร่ใช่ไหมยังไงเราก็ใช้ไม่ถึงแต่ว่าถ้าเกิดคนที่จะไปนานก็โอเค ก็มีคนมาถามคนนี้นะครับเราขอปิดชื่อนิดนึงเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัว อันนี้คือแบบ duration of stay หนึ่งปีหรือเปล่าคะ ใช่ค่ะเยี่ยมเยียนระยะยาว type D คือเชงเก้นเป็น type C ไง ฉะนั้นถ้า type D ก็คือหมายความว่า อยู่ได้รวดหนึ่งปีเลยไม่ต้องออก ถ้าเป็น type D นะถ้าเป็น type C มันจะจำกัดแค่เก้าสิบวันแล้วก็ต้องออก คือต้องอยู่ได้เก้าสิบไปในหนึ่งร้อยแปดสิบถ้าเป็น type C อันนี้เป็น type D ตกลงเราต้องซื้อประกันกี่เดือนคะแล้วใช้ของบริษัทไหนก็สามเดือนก็ใช้ได้แล้วค่ะถ้าจะซื้อหกเดือนก็ได้แต่อันนี้ถาม ที แอล เอส แล้วใช้ของบริษัทไหนก็ได้ที่ได้รับการรับรองใช่ครับบริษัทไหนก็ได้ ไม่ทราบว่าเจ้าของกระทู้ไปฝรั่งเศสกี่รอบแล้วคะพอดีจะขอเยี่ยมระยะยาวเดือนหน้าไม่เคยไปไม่เคยจดปักแล้วก็ไม่เคยจดไม่ได้จดทะเบียนแต่แฟนสปอนเซอร์ให้พอมาอ่านแล้วเกิดกลัวขึ้นมาเอ้า นึกว่าอ่านแล้วจะหายกลัว อ๋อเจ้าของกระทู้ไปมาเจ็ดรอบแล้วค่ะ <laughs> ด้วยวีซ่าระยะสั้น อ่าด้วยขอเชงเก้นไปมาเจ็ดรอบแล้วนะส่วนใหญ่จะเคยไปแล้วทั้งนั้นฉะนั้นถ้าใครยังไม่เคยไปก็มีโอกาสได้แต่ว่าต้องเตรียมให้แน่นๆนิดนึงแต่นี้ดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ก็ต้องเตรียมให้เยอะนิดนึงจะได้ไม่ต้องเสียใจทีหลังแม่แฟนเป็นคน support ทุกครั้งครั้งนี้ขอระยะยาวครั้งแรกไม่ต้องกลัวค่ะก็อ่ะก่อนหน้านี้เคยโดนปฏิเสธมาแล้วสามรอบถ้าไม่ได้ก็แค่ขอใหม่ใช่ครับเขาไม่ได้ขึ้นแบ็คลิสต์นะแนะนำให้ถ่ายเอกสารตาม list นั้นสำรองเอาไว้และถ้าไม่มั่นใจให้พ่อแม่แฟนช่วยรับรองด้วยก็ได้เราสามารถมีคนรับรองได้หลายคน ถ้าขอแล้วไม่ผ่านก็ไปขอใหม่เป็นระยะสั้นก็ได้อะไรอย่างนี้นี่มีหลาย option ขอนอกเรื่องนิดนึงค่ะเอกสารของสปอนเซอร์เป็นตัวจริงหรือเปล่าคะหรือสแกนแล้วปริ้นออกมา แล้วต้องเซ็นชื่อบนเอกสารไหมอันนี้อ๊อฟตอบแทนเลยเซ็นชื่อทุกอันแล้วก็ใช้เอกสารสแกนได้อันนี้เฉพาะสำหรับวีซ่าอันนี้นะครับ Type D หนึ่งปีนี่นะใช้เอกสารสแกนทุกอันได้ อ่าแต่ถ้าเกิดเป็นเชงเก้นเอ่อใบ จาก mairie ต้องเป็นตัวจริง เนี่ยเขาก็ตอบว่าสแกนแล้วปริ้นออกมาได้ค่ะส่วนจดหมายนี่ต้องมีลายเซ็นเราใช้ตัวจริงตลอด ไม่แน่ใจว่าใช้ตัว Copy ได้ไหมก็สแกนได้ครับแต่ว่าสแกนให้มันชัดๆหน่อยนะตอนเราจองตั๋ว เราต้องจองขากลับด้วยไหมคะ แล้วตอนซื้อจริงซื้อยังไง เออมันตั้งหนึ่งปีคงขากลับคงไม่ได้อยู่แล้วเนาะแต่ว่าคนนี้เขาบอกว่าเราไม่ได้ใช้ตั๋วเครื่องบินเลยค่ะใน list เอกสารก็ไม่มี ฉะนั้นถ้าจะทำนะครับสมมุติถ้าจะทำก็คือเอาแค่ใบจองแล้วก็เอาแค่ขาไปเพราะยังไงตั๋วเครื่องบินเองก็จองหนึ่งปีไม่ได้เหมือนกัน จองได้อย่างมากก็ หกเจ็ด เดือนเอง ตอนแรกลองทำจองเหมือนกันจองไปขาเดียวแต่ใน list เอกสารไม่ได้ระบุมาเลยไม่ทำต่อ ส่วนตอนนี้ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วขาเดียวเหมือนกันใช่ตั๋วเครื่องบินมันซื้อล่วงหน้าหนึ่งปีไม่ได้มันได้แค่ หกถึงเจ็ด เดือนฉะนั้นยังไงก็ต้องเป็นขาเดียว ขากลับยังไม่ได้ซื้อเพราะไม่มี flight บินให้ซื้อใช่ครับซื้อล่วงหน้าหนึ่งปีไม่ได้ก็สุดท้ายนะครับสอบถามนิดนึงเอกสารรับรองที่อยู่ต้องขอจากที่ไหน mairie หรือเปล่าคะอันนี้เอาบอกตอนต้นก็คือใบนั้นสำหรับขอระยะยาวหนึ่งปีนี้ไม่ได้ใช้นะครับใช้เอกสารที่อยู่เอกสารทรัพย์สินของสปอนเซอร์เท่านั้น ใบจาก mairie ไม่ได้ใช้ ไม่ค่ะใช้ใบโอภาษาฝรั่งเศสถ้าบ้านเราเรียกน่าจะเรียกว่าโฉนดที่ดินหรือสัญญาซื้อขายบ้านประมาณนี้ครับสำคัญที่เอกสารเกี่ยวกับที่ดินหรือเกี่ยวกับบ้านของเขานะ แต่แม่แฟนหาไม่เจอเลยใช้ใบเสียภาษีบ้านใบเสียภาษีที่ดินแทน วีซ่าระยะยาวไม่ต้องใช้ ใบจาก mairie ที่เรียกว่า Attestation Décret เนี่ยไม่ได้ใช้ ครับย้ำอีกทีหนึ่งไม่ได้ใช้ถ้าเป็นระยะยาวหนึ่งปี ครับก็สรุปว่าในความคิดของออมนะครับ วีซ่าระยะยาวหนึ่งปี ที่ไม่ได้แต่งงานไม่ได้จดปักเนี่ย ถ้าเทียบกับเชงเก้นเก้าสิบวันเนี่ยออฟว่าไม่ค่อยต่างกันมาก ความยากไม่ค่อยต่างกันมากคือความยากของตัวเราอะที่เป็นฝ่ายคนจะไปเนี่ยไม่ค่อยต่างกันแต่ไอ้ที่ยากมันยากที่คนเชิญว่าเขาจะต้องมีเกี่ยวกับทรัพย์สินพวกนี้ที่เกี่ยวกับพวก โฉนดหรือว่าสัญญาเช่าหรือว่าใบเสียภาษีเกี่ยวกับบ้านหรือที่ดินอะไรพวกนี้นะเอ่อแล้วก็ถ้าเกิดคนที่เพิ่งจะไปครั้งแรกแล้วก็จะกระโดดไปขอหนึ่งปีเลยเนี่ยก็คงต้องเตรียมให้มันแน่นนิดนึง คนนี้เขาก็คือไปมาเจ็ดครั้งแล้วก็ถ้าเป็นเอาเป็นสถานทูตเราก็ให้อ่ะเพราะว่ามันมันบ่อยแล้วอ่ะใช่ไหมนะครับอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะครับเราก็แนะนำตามประสบการณ์นะครับอ่าถ้าเพื่อนๆที่ได้เคยไปขอวีซ่าระยะยาวตรงนี้มาแล้วก็แชร์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ